One day vlog วันหยุดทำอะไร
เป็นวันจันทร์ที่ไม่ต้องทำงานคือชิลมากถนนโล่งสุดๆจริงๆแผนวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากจะไปโลตัสนะคะ
สุด
เพราะว่าจะไปใช้ voucher ที่ได้ฟรีมา สามร้อย บาททุกคนคอยดูนะได้ฟรีมา
แต่เดี๋ยว
สามร้อย แต่ใช้เงินวันนี้ทั้งหมดไปเท่าไหร่ ยังไม่ทันได้เริ่มต้นก็หาข้าวกินก่อนเลยวันนี้กินนิตยาไก่ย่างแกงเห็ดเผาะใส่ไข่มดแดงแล้วก็ผักหวานมาเพราะว่าคิดว่าร้านทั่วไปไม่ค่อยจะมีเมนูนี้ระหว่างกินไปผู้ชายเขาก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์เห็ดเผาะสาระไปอีกเมื่อก่อนเห็ดเผาะนี่ถือว่าเป็นทรัพย์ในดินเลยนะทุกคนเพราะว่าแพงมากหายากมากคุยกันเขาก็จะชอบเล่าเรื่องอะไรที่มันดูฉลาดฉลาดฉันก็ไม่รู้ฉันก็มัวแต่กินแซบอย่างเดียวกินข้าวเสร็จก็ไปเดินซื้อของกันต่อเข้ามาปุ๊บเจอทุเรียนปั๊บแล้วก็รีบเลี้ยวออกเลยไม่ใช่ไม่ชอบนะแต่ว่าที่บ้านยังมีเยอะอยู่เลยถ้าเดินเข้าไปดูต้องมีซื้อแน่ๆเติมเข้าบ้านวันนี้ก็จะเป็นพวกของสดไก่เนื้อสัตว์ค่ะอย่างไข่นี่ก็ซื้อเป็นถาดเลยเพราะว่ากินเยอะจริงๆก็เอาไก่ไปด้วยค่ะประมาณหนึ่งโลกะว่าจะไปหมักแล้วก็เอาเข้าหม้อทอดทำง่ายๆเชื่อป้าในถุงนั้นน่าหนึ่งโลเปคือซื้อบ่อยจนกะน้ำหนักถูกงงตัวเองมากๆปลาตอนนี้ยังไม่เอานะคะไปซื้อแบบยกตัวจะถูกกว่าไปเจอเนื้อสเต็กมาค่ะชิ้นนี้สวยดีหยิบมาแพ็คหนึ่งมาโซนตู้แช่ไปเจอเต้าหู้โมคิตัวนี้ในที่สุดเขาก็มาเติมสต็อกแล้วนะทุกคนที่เขาฮิตๆเคยขาดตลาดไปอยู่ช่วงนึงตอนนี้มีให้ซื้อแบบถุงเบิ่มๆทิชชู่ซื้อทีก็ซื้อใหญ่ๆแบบนี้ไปเลยค่ะพวกของใช้ปกติก็ซื้อประมาณเดือนละหนึ่งครั้งใครเคยใช้ไฮยีนสีนี้บ้างหอมมากติดใจเลยสรุปได้
ไหร่ สั่ง เท่าไหร่ เมื่อ เวลา พอ ไม่ใช่ ที่จะ ไข่ แล้ว ทุกคน ส่วน ตอน อย่าง ครั้ง
voucher ฟรีมาสามร้อยแต่ซื้อของหมดไป สามพัน ได้ของมาแค่นี้เวลามาซื้อของอิมก็จะพกถุงมาเป็นประจำนะคะจะแยกเลยว่าอันไหนเป็นถุงของใช้อันไหนเป็นถุงกล่องโฟมนี้เอามาติดหลังรถไว้ตลอดเลยเพราะว่าใส่อาหารจะได้ไม่มีกลิ่นออกจากโลตัสเสร็จไปกันต่อบิ๊กซีใจมาซื้อแค่นี้เลยทุกคนกล้วยทอดแล้วก็ได้ผลไม้ติดไม้ติดมือไปแวะเติมน้ำมันนิดนึง
เวลา ของกิน ตั้ง ด้วย
vlog วันหยุดก็ประมาณนี้ค่ะแล้ววันหยุดของทุกคนล่ะทำอะไร
ค่ะ